สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะในใจในวันนี้ค่ะ เคยไหมคะ ที่บางวันเราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรบางอย่างขาดหายไป หรือบางทีก็เต็มไปด้วยคำถามมากมาย เกี่ยวกับความสุข ความทุกข์ ความหมายของการมีชีวิตอยู่ หรือบางครั้งเราก็แค่อยากจะเข้าใจตัวเอง และโลกรอบตัวเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ วันนี้ค่ะ ดิฉันอยากจะชวนทุกท่านมาสำรวจเส้นทางแห่งการค้นพบความจริงอันประเสริฐ ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ และทรงชี้ทางให้กับพวกเรา นั่นก็คือ อริยสัจสี่ หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการนั่นเองค่ะ ความจริงเหล่านี้ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะคะ แต่กลับเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดในการทำความเข้าใจชีวิต และหนทางสู่การพ้นทุกข์ค่ะ เรามาดูกันทีละข้ออย่างเป็นกันเองนะคะ เริ่มต้นกันที่ความจริงประการแรกค่ะ นั่นคือทุกข์ค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกหนักๆไปบ้างใช่ไหมคะ แต่ทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกาย หรือความเศร้าโศกเสียใจเท่านั้นนะคะ แต่เป็นความจริงที่กว้างขวางกว่านั้นมากค่ะ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นเป็นชีวิตของเรา ตั้งแต่การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ล้วนเป็นทุกข์ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ การต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การต้องประสบกับสิ่งที่ไม่ปรารถนา การไม่สมหวังในสิ่งที่อยากได้ หรือแม้กระทั่งการมีอยู่ของขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็ล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้นค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่เรามีความสุขมากๆ เราก็ยังกลัวที่จะสูญเสียมันไปใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งค่ะ หรือเวลาที่เราได้อะไรมาสมใจ อยากได้เสื้อสวยๆสักตัว พอได้มาแล้ว ผ่านไปไม่นานก็อยากได้ตัวใหม่ หรือตัวเก่าก็เริ่มเก่า เริ่มไม่สวยเหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหมคะ ความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นรากของความทุกข์ การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปของสรรพสิ่ง ทำให้เราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นอะไรได้อย่างถาวรเลยค่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เรามานั่งเศร้าเสียใจนะคะ แต่ท่านชี้ให้เราเห็นความจริงว่า ชีวิตนี้มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มีทุกข์เป็นองค์ประกอบ เราจะปฏิเสธก็ไม่ได้ค่ะ แต่เมื่อเราเห็นความจริงนี้อย่างเข้าใจ เราก็จะมีมุมมองต่อชีวิตที่แตกต่างออกไปค่ะ เมื่อเราได้เห็นและยอมรับความจริงของทุกข์แล้ว เราก็ย่อมอยากจะรู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ นั่นจึงนำเรามาสู่ความจริงประการที่สองค่ะ นั่นคือสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ค่ะ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าเหตุแห่งทุกข์ที่สำคัญที่สุดก็คือตัณหาค่ะ หรือความทะยานอยากนั่นเองค่ะ ตัณหามีอยู่สามลักษณะหลักๆนะคะ นั่นคือ หนึ่ง กามตัณหา ความอยากในกามคุณทั้งห้า คือ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสที่น่าพอใจค่ะ เช่น อยากได้ของสวยงาม อยากกินของอร่อย อยากฟังเพลงเพราะๆค่ะ สอง ภวตัณหา ความอยากที่จะเป็น อยากจะคงอยู่ อยากจะได้รับ อยากจะประสบความสำเร็จค่ะ เช่น อยากรวย อยากสวย อยากเป็นคนสำคัญ อยากมีชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ สาม วิภวตัณหา ความอยากที่จะไม่เป็น อยากจะทำลาย อยากจะให้สิ่งที่ไม่ชอบนั้นหมดไปค่ะ เช่น อยากให้ความทุกข์หายไป ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย อยากให้คนที่เกลียดหายไปจากชีวิตค่ะ ตัณหาเหล่านี้เองค่ะ ที่เป็นต้นเหตุให้เราต้องเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ เมื่อเรามีความอยากแล้วไม่ได้ตามที่หวังก็เป็นทุกข์ค่ะ พอได้ตามที่หวังแล้วเราก็ยึดติด พอสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไปเราก็เป็นทุกข์อีกค่ะ เหมือนวงจรที่ไม่มีวันจบเลยใช่ไหมคะ เหตุเกิดที่ตัณหา ความยึดมั่นถือมั่น ความไม่รู้จักพอ ความไม่รู้เท่าทันใจนี่แหละค่ะ ที่เป็นเชื้อเพลิงของกองทุกข์ทั้งปวงค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกหมดหวังไปบ้างใช่ไหมคะ แต่พระพุทธองค์ไม่ได้ส่งชี้ให้เราเห็นแค่ปัญหาและสาเหตุเท่านั้นค่ะ แต่ท่านยังส่งชี้ให้เห็นถึงทางออกด้วย ซึ่งเป็นความจริงประการที่สามค่ะ นั่นคือนิโรธหรือการดับทุกข์ค่ะ นิโรธคือภาวะที่ทุกข์ดับไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ เป็นภาวะที่ตัณหาดับไป ไม่มีอะไรที่จะมาปรุงแต่งจิตใจให้เกิดทุกข์ได้อีกต่อไปค่ะ ภาวะนี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่านิพพานค่ะ การดับทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่มีความรู้สึกใดๆเลยนะคะ ไม่ใช่การทำลายล้างตัวเอง หรือการสูญสลายไปค่ะ แต่เป็นการที่จิตใจของเราหลุดพ้นจากพันธนาการของกิเลสทั้งปวงค่ะ หลุดพ้นจากความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายปวงค่ะ ลองนึกภาพดูสิคะ ว่าถ้าใจเราไม่ยึดติด ไม่มีความอยากปรุงแต่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ยังคงสงบเย็นอยู่ภายในได้ นั่นคือภาวะที่จิตเป็นอิสระอย่างแท้จริง ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน จิตใจเราก็ยังคงเป็นร่มโพร่มไทรให้ตัวเองได้เสมอค่ะ นี่คือจุดหมายสูงสุดที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ และส่งเชื้อเชิญให้เรามาพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะแล้วเราจะไปถึงภาวะแห่งการดับทุกข์นั้นได้อย่างไรล่ะคะ นั่นจึงนำเรามาสู่ความจริงประการที่สี่ นั่นคือมรรคหรือหนทางแห่งการดับทุกข์ค่ะ มรรคในที่นี้ก็คือมรรคมีองค์แปดหรืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองค่ะ เป็นหนทางสายกลางที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะให้เราดำเนินตาม เพื่อให้เข้าถึงการดับทุกข์ได้ค่ะ มรรคแปดประการนี้ไม่ได้แยกส่วนกันนะคะ แต่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นองค์รวม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ การมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงของสิ่งต่างๆค่ะเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นการดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์ค่ะ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ การคิดนึกในสิ่งที่ดีงาม ปราศจากความโลภโกรธหลง คิดในทางเมตตา กรุณา ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ การพูดจาไพเราะ พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อค่ะ สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ การกระทำที่สุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ การประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ การเพียรพยายามละอกุศลกรรมเก่า ไม่ให้เกิดอกุศลกรรมใหม่ และเพียรสร้างกุศลกรรมให้เกิดขึ้น เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกชอบ การมีสติระลึกรู้อยู่กับกาย เวทนา จิต ธรรม ไม่เผลอไผล ไม่ประมาท ไม่หลงลืมค่ะ แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ การฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน เพื่อให้จิตมีกำลัง สามารถใช้ปัญญาพิจารณาความจริงได้ค่ะ มรรคแปดประการนี้เป็นทั้งหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และเป็นหลักในการฝึกฝนจิตใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาลองเชื่อมโยงอริยสัจสี่ทั้งหมดเข้าด้วยกันดูนะคะ อริยสัจสี่เป็นเหมือนแผนที่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบค่ะ เริ่มจากการที่เราเห็นทุกข์ เหมือนกับเรายอมรับว่าเรากำลังป่วยค่ะ เมื่อเรารู้ว่าป่วย เราก็ต้องพยายามหาเหตุแห่งทุกข์ เหมือนกับไปตรวจหาสาเหตุของโรคค่ะ เมื่อรู้สาเหตุแล้วเราก็รู้ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะดับทุกข์ได้ เหมือนกับรู้ว่าโรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ค่ะ และสุดท้ายเราก็ลงมือปฏิบัติหนทางแห่งการดับทุกข์ เหมือนกับรับยาตามที่หมอสั่ง และดูแลสุขภาพตามคำแนะนำค่ะ ชีวิตของคนเราทุกคนล้วนมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาท้าทายอยู่เสมอใช่ไหมคะ การที่เราได้เรียนรู้และเข้าใจอริยสัจสี่ไม่ใช่เพื่อมานั่งจมกับความทุกข์นะคะ แต่เพื่อให้เราสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน เข้าใจต้นตอของมัน และที่สำคัญที่สุดคือทำให้เรามีความหวัง และมีแนวทางในการจัดการกับความทุกข์เหล่านั้นได้อย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรมค่ะเราไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดเรื่องใหญ่ๆก่อนถึงจะหันมาสนใจนะคะ เราสามารถนำหลักการเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยค่ะ เริ่มจากการหมั่นสังเกตใจตัวเองนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เรากำลังยึดติด อะไรคือความอยากที่กำลังเกิดขึ้น และเมื่อความอยากเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราคิด เรามีความรู้สึกอย่างไรค่ะ แล้วลองย้อนมาดูว่าเราจะสามารถผ่อนคลายความยึดมั่นลงได้อย่างไรบ้างค่ะการเจริญสติในชีวิตประจำวัน การพูด การกระทำ การคิด ให้เป็นไปในทางที่ชอบ ย่อมเป็นหนทางที่ค่อยๆนำพาเราไปสู่ความสงบเย็นภายในใจได้ค่ะ อริยสัจสี่จึงไม่ใช่แค่หลักธรรมที่เราควรท่องจำนะคะ แต่เป็นความจริงที่รอให้เราได้ลงมือปฏิบัติและพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ ยิ่งเราเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเห็นความจริงของชีวิต และพบหนทางแห่งความสงบสุขที่แท้จริงได้ด้วยตัวเราเองค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำความเข้าใจธรรมะ และสามารถนำหลักอริยสัจสี่ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกและความสงบทางใจนะคะสำหรับวันนี้รายการธรรมะในใจขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ